บัวดอกน้อยงดงาม ทองเรืองอร่ามแย้มยิ้มเสมอ คล้อยคล้องชุบชูหัวใจยามได้เจอ ข้าพเจ้าจะอวยพรลูกหลานเสมอด้วยความรัก ยามพ้อป้าทองยามใดก็สิเห็นแต่ยิ้มเนาะ ยิ้มแล้วก็ใจดี ถ้าเทียบกับแม่ข่อย ป้าทองก็สิเป็นนางฟ้า เพราะแม่ข่อยลาวเว้าดังเนาะ ยายยวนลาวเว้าดัง <laughs> ค่ะ แล้วก็ยามมาหาป้ายามใดลาวสิจับมือแล้วก็ โอ้ คิดฮอดเด้ออีหล่าเด้อเนาะ ยามมายามใดมีแต่คำอวยพร แล้วก็ทุกๆ ครั้งก็จะมีแต่การให้อภัยค่ะ ก็บ่ได้มาหาป้าบ่อย แต่ว่าทุกครั้งที่มาเจอก็จะเจอรอยยิ้มเสมอค่ะ แล้วก็ป้าซะอีกที่เป็นคนไปเยี่ยมอยู่บ้านบ่อยๆ ตอนที่ลาวแข็งแรงเนาะ แล้วก็ลาวจากไปยามฮ้อน ยามฤดูร้อน ยามคือที่เราเห็นนี่แหละ ทุกคนฮ้อน แต่เป็นความฮ้อนที่มีพลังเนาะ ในช่วงปีใหม่ ในช่วงสงกรานต์ ถ้าความฮ้อนบ่แฮง บ่อาจเผาผลาญ บ่อาจเปลี่ยนผ่านเฮาสู่คนใหม่ หรือว่าบ่อาจผ่านสู่ฤดูกาลใหม่ เพราะฉะนั้นการยังอยู่ของป้า สอนให้เฮาได้เรียนรู้ถึงความเมตตากรุณาอยู่เสมอ และก็การจากไปของป้าก็เป็นช่วงเวลาที่เฮาได้รำลึกถึงการเปลี่ยนผ่านด้วยพลังในใจที่แข็งแกร่ง คือคำสอนของป้าในวาระสุดท้าย ว่าต่อไปจะเป็นฤดูกาลใหม่สำหรับชีวิตของคนที่ยังอยู่ จะเป็นฤดูกาลที่ดอกกระเจียวสิโป่ง ผักหวานสิแซ่บ เป็นฤดูกาลที่ดอกไม้บาน ถ้าบ่ฮ้อนแฮงปานนี้ ก็บ่บานปานนี้ ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้จากการจากไปของป้า ด้วยพลังแห่งการเปลี่ยนผ่าน และก็คำสอนสุดท้ายที่สิเปลี่ยนเฮา ถ้าเฮายังหลงอยู่ในความทุกข์ความเศร้า ก็ขอให้เฮาผ่านสู่ฤดูกาลใหม่ทุกคน ขอบคุณค่ะ
เอา ได้การนะครับ ข่อยสิให้ก่อน